โคตระน่ารักเลยครับ
ริโตะ อยู่ไหน ริโตะ ริโตะ
ลาล่าทำไมมาอยู่นี่ได้อะ
อาริโตะเจอตัวจนได้
แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ยฮะ
ฉันสงสัยว่าโรงเรียนมันเป็นที่แบบไหนก็เลยลองมาดูนะ
โอ้โหริโตะแม่สาวคนนี้เป็นใครเนี่ยแล้วเกี่ยวข้องกันยังไงเหรออยากรู้จังเลย
เย้ยเออคือคือคือว่า
อยากรู้เหมือนกัน
ฉันเหรอ ฉันเป็นเจ้าสาวของริโตะค่ะ
เย้ย
เยอะ
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
พูดพูดอะไรของเธอเนี่ย
ริโตะนี่นาย
เออไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนั้น
จะไม่ใช่ได้ยังไง ก็แหมพวกเราน่ะ เมื่อคืนก็นอนด้วยกัน
โอ้โห นี่นายนายเคยสาบานว่าจะรักแค่ซาเรจิคนเดียวไง
ไม่สิ อันนี้จริงพวกเราก็รู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์อะไรจะไปก้าวก่ายความสัมพันธ์ของพวกนายหรอกนะ แต่ว่ามันแบบว่า
เฮ้ยแต่รู้ไหมมันโคตรหมันไส้เลยวะครับ
เอางี้แล้วกันฉันขอต่อยสักหมัดเถอะรับรองไม่เจ็บไม่คัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวฉันอธิบายได้นะ
ไม่ฟังแล้ว
ไม่ฟังไม่ฟังแล้ว
หมันไส้แ
อิจฉา
ทำไมคนพวกนี้ถึงได้โมโหล่ะ
ก็เพราะเธอนั่นแหละ บ้าจริง นี่ไม่ใช่เวลามาทำอะไรแบบนี้นะฮารุนะจัง